มาค่ะทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่หาดจอมเทียนนะพาทุกคนมากินอาหารอีสานจิ้มจุ่มริมทะเลค่ะ
นี่ฮะชื่อร้านจุ่มเลนะครับ
บอกเลยว่าราคาเขาเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง
นี่นะฮะติดชายหาดแบบนี้นะฮะมีพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะครับ
วิวหลักล้านริมทะเล
ดูดิบรรยากาศโอ้โหคนเริ่มมาแล้วเลย
ใช่ ใช่แล้วเราไม่พลาดเลยนะส้มตำแล้วก็ไก่ย่างค่ะ
จัดไปนี่ทุกคนตอนนี้เวลาห้าโมงกว่านะครับโอ้โหตอนนี้คนดูดิ
และช่วงนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสค่ะทุกคนทางร้านตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาสบอกเลยว่าสวยและน่ารักมากๆที่นั่งเขามีให้เลือกนะคะ
และ
ทั้งโซนด้านนอกริมทะเลแล้วก็โซนในห้องแอร์ค่ะทุกคนจะบอกว่าแอร์เย็นฉ่ำเลย และตกแต่งก็คือน่ารักทุกจุดและไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถค่ะทุกคนเขามีให้จอดหลังร้านสามารถจอดได้มากกว่าร้อยคันเลย
และ สาม
และล่าสุดเปิดโซนใหม่ชั้นบนดาดฟ้าสามารถขึ้นไปนั่งจิบค็อกเทลชิลๆดูพระอาทิตย์ตกได้เลยค่ะทุกคนจะเห็นวิวแบบนี้เลยบอกว่าสวยมากที่บุ๋มสั่งมาวันนี้ก็จะเป็นจิ้มจุ่มหมูค่ะทุกคนจะมาพร้อมเซตผักแบบนี้เลย
สาม จะ และ
บอกเลยว่าน้ำจิ้มก็คือแซ่บมากจะมีสามแบบด้วยกันค่ะและไม่พลาดส้มตำถาดค่ะทุกคนบอกเลยว่าเครื่องถึงแล้วก็ให้เยอะมากๆที่เล็งมาจากบ้านนั่นก็คือไก่ย่างค่ะทุกคนบุ๋มสั่งมาครึ่งตัวนะน้ำจิ้มก็คือดีสุดๆพี่โซเนี่ยชอบมากๆเมนูยำแซ่บๆเขาก็มีนะและที่สำคัญเขาใช้มะนาวสดด้วยค่ะทุกคนนี่สั่งของทอดมากินแก้เผ็ดค่ะและอีกเมนูก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะทุกคนบอกเลยว่ามาแล้วห้ามพลาดนะกรอบสุดๆและตัวใหญ่มากๆที่สำคัญบรรยากาศดีราคาไม่แพงค่ะทุกคนบุ๋มแนะนำเลยมากๆสำหรับการพาครอบครัวมากินข้าวนะคะ
และ และ ม และ และ เหมาะ
ทุกคนรวมไปถึงแก๊งเพื่อนมาปาร์ตี้ก็ได้ด้วยเขารับจัดเลี้ยงด้วยนะมาสั่งอาหารจะนั่งที่ทะเลหรือว่านั่งที่ร้านก็ได้ค่ะข้าวเสร็จแล้วนะคะ
สาม กิน
บุ๋มก็จะขึ้นมาชิลๆที่ชั้นสองบนดาดฟ้าของทางร้านค่ะทุกคนมีบาร์ค็อกเทลบอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆมีมุมถ่ายรูปเพียบเลยค่ะและมีโต๊ะพลูให้ด้วยเกมละยี่สิบบาทเองค่ะใครที่มาเที่ยวพัทยาหรือมีที่พักแถวจอมเทียนนะคะ
บุม สำหรับ
บุ๋มแนะนำเลยค่ะร้านจุ่มเลไว้บุ๋มแปะพิกัดให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ
ไว้